นี่คือการแต่งขี้ผึ้งนะครับขี้ผึ้งหรือ เรารู้จักกันในนามก็คือพาราฟีนนี่แหละนะเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีความ เหนียวและก็ยืดหยุ่นได้ดีแต่ต้อง ใช้ความร้อน นะ เรา ปั้นหล่อ โดย ใช้พิมพ์ทุบเนี่ยพิมพ์ทุบคือใช้พลาสเตอร์นะครับโดยการปั้นดินก่อนเสร็จแล้วมาทำพิมพ์เป็นพลาสเตอร์จากนั้นเนี่ย ก็มาทาแล้วก็บุกขี้ผึ้งนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเก็บรายละเอียดขี้ผึ้งเนี่ย คือเราไม่ต้องมาพ่นน้ำพรมดินอะไรต่างๆมันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากฉะนั้นเรา ไอ้โรงปั้นที่เราเปิดกว้างเนี่ย มัน control ไอ้ เรื่องของ สภาพดินเหนียว ให้ชุ่มให้นุ่มแล้วก็เหนียวนะไม่แข็งนี่มันยากฉะนั้นเนี่ย เราถึงใช้ขี้ผึ้งเนี่ย มาเป็นขั้นตอนในการเก็บรายละเอียด นะครับเนี่ย ก็จะเก็บรายละเอียดของขี้ผึ้งเนี่ย นะไปเรื่อยๆ จน แล้วเสร็จนะครับในเรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆพวกนี้ นะ จากนั้นเนี่ยก็จะนำไปถอดเป็นพิมพ์ยางซิลิโคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าสู่กระบวนการหล่อ นะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะ แล้วก็บรรยากาศในโรงปั้น ก็มีการทำงานกันอย่างคึกคักนะเราเป็นหลักสูตรเล็กๆแต่ผลิตชิ้นงานเนี่ยไม่เล็กนะ งานนี้ก็เป็นการร่วมแรงประสานใจระหว่างคณาจารย์นักศึกษาหลักสูตรทัศนศิลป์นะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเนี่ย ปั้นในหลวงเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน นะฮะแล้วก็จะมีนักศึกษาอีกมุมหนึ่งดูอีกโรงปั้นอีกด้านหนึ่งนะเพราะว่าเราอยาก จะให้ ประชาชนชาวไทยเนี่ยนะ ได้ รู้แล้วก็ รับทราบใน เรื่องของ สุนทรียภาพนะครับในงานประติมากรรมซึ่งชายขอบอย่างราชภัฏนครราชสีมานั้นเนี่ย ก็ถือว่า ไม่ใช่ ที่อื่นที่ไกลก็อยู่บริเวณในเมืองเนี่ยเนี่ยเราปั้นไปแล้วก็เห็นนักศึกษาเนี่ยเดินไปรับประทานอาหารโรงอาหารแล้วก็ก็แวะนะครับแวะดูแล้วก็ถามอาจารย์ใช้เทคนิคปั้นอะไรต่างๆผมคิดว่าการนำศิลปะเข้าหาชุมชนหรือก็ประชาชนหรือว่านิสิตนักศึกษาเนี่ย ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นมายืนดูผมเรียกเลยเข้ามาเข้ามาดูเลยหนูไม่ต้องไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวนะครับพอเข้ามาเนี่ยเขาเกิดความอะไรซาบซึ้งนะครับเกิดความปิติสุขเกิดการเรียนรู้หลายคนมาเรียนเรียนเลือกเสรีประติมากรรมนะครับอย่างน้อยถ้าทำรูปเหมือนไม่ได้ก็ทำงานสร้างสรรค์ก็ได้อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในหลวงรูปนี้เนี่ย ดู พระฉายของพระองค์ท่านเนี่ย แล้ว รวบรวมอะไรรวบรวมความเข้าใจ แล้วก็ปั้นไม่ได้ว่า จะปั้นตามภาพถ่ายหรือว่าภาพฉายพระองค์ท่านภาพใดภาพหนึ่ง นะ แต่ว่าเอาความรู้สึกข้างในเนี่ยออกมา ให้เป็นประติมากรรม ที่มีอัตลักษณ์ของตัวเอง แต่ไม่ใช่การลอกรูปไม่ใช่การลอกภาพ นะครับนี่ก็เป็นเทคนิค การแต่งขี้ผึ้งเนาะเพราะว่า ขี้ผึ้งเนี่ยเป็นวัสดุที่มีความเหนียวความหนืดความนุ่มนะครับเราปั้นในห้องปั้นที่โอเพนอย่างเงี้ยเปิดเนี่ยถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยเราจะ ควบคุมไอ้ความแข็งความอ่อนของดินเหนียวเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคนะแต่ว่าไอ้ขึ้น ขึ้นดินครั้งแรกเนี่ยปั้นต้นแบบก็ต้องปั้นดินเหนียวก่อนเสร็จแล้วก็มาทำพิมพ์ทำพิมพ์ทุบพลาสเตอร์นะจากนั้นก็มาหล่อเป็นขี้ผึ้งนะครับเพื่อเก็บอะไรเพื่อเก็บไอ้ความละเอียดนะครับขี้ผึ้งหรือ เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ไขของขี้ผึ้งนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นวัสดุทดแทนก็คือเป็นพวกพาราฟีน นะแล้วเราก็ผสมสีทำไมต้องผสมสีแดงสีอะไรนี่เพราะอะไรฮะเพราะว่าจะทำให้เราเช็ค การหลอกได้นะเพราะว่าถ้าเกิดไอ้สีไม่เท่ากันเนี่ยตาเราเนี่ย open space เงี้ยมันก็อาจจะพล่ามัวอะไรแต่พอทาเป็นสีเป็นโครมเป็น monochrome เดียวกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เช็คความสูงความต่ำนะครับ ริ้วรอยอะไรต่างๆพวกนี้ไม่หลอกตานะครับนี่คือเทคนิค ประติมากรรมนะครับการปั้น รูปลอยตัวนะภาษาอังกฤษเขาบอกว่า round relief นะครับราชภัฏนครราชสีมาครับ ไดนะครับไดก็ได เป่าผมไดอะไรนี่แหละ แล้วก็มาเป่าเพื่อให้ขี้ผึ้งเนี่ย มีความ ยืดหยุ่นตัวนะครับมีความอ่อนเพราะโดยปกติขี้ผึ้งเนี่ยพอเซ็ตตัวหรือว่าแห้งแล้วก็จะมีความแข็งนะ แข็งแต่ว่าไม่เปราะเพราะเราผสมไอ้น้ำมันซักแห้งหรือว่าน้ำมันก๊าซเข้าไปด้วยจะทำให้ความเหนียวหนืดของขี้ผึ้งเนี่ย เหมาะกับการ ปั้นเก็บรายละเอียดนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกปั้นนะครับ โรงปั้นทัศนศิลป์ อยู่กับศิลปินหนุ่มนะครับ นายกฤษณะนะครับ หรือว่าพี่เสกนะครับ พี่เสกไฮโล ตอนนี้ก็กำลังปั้นนะครับ ปั้นงาน ตอนนี้ก็กำลังทำผลงานประติมากรรมนะครับ ประติมากรรมลอยตัว พระพิฆเนศ ชิ้นใหญ่เลย เราจะไปสัมภาษณ์พี่เสกกันนะครับ ถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการปั้น ประติมากรรมพระพิฆเนศนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี้ปั้นได้ กี่วันแล้วครับ
นี่ปั้นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อ่า อาทิตย์หนึ่ง นะใช้ดินดินเหนียว
ดินเหนียวครับดินด่านเกวียน
ดินดาดเกวียนนะดินดาดเกวียนมันมีคุณสมบัติยังไง พิเศษยังไง
จริงๆดินด่านเกวียนเขามีไว้ปั้นดินเผาครับ
อ่า ปั้นดินเผา
ทีนี้
แต่นี้เรามาประยุกต์
แต่ว่ามัน
มันก็ใช้ทดแทนกันได้นะกับดินเหนียวทั่วไป
ใช่ ใช่
อืม แล้วนี้พิเศษจะปั้นไปไหนครับ
เอาไป ไว้ที่โรงเรียนที่บ้านเกิดครับหนองบัวแดงชัยภูมิครับผม
อ๋อ โรงเรียนบ้านเกิดนะ ชื่อโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา
โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะครับ จะเอาไปไปตั้ง
ครับผมตั้ง
ตั้งที่ในโรงเรียนเลยใช่ไหม
ใช่ครับที่หอศิลป์ที่โรงเรียน
อ๋อ มีหอศิลป์ด้วย
ครับ
แล้วจะหล่อหล่อเป็นเทคนิคอะไร
หล่อเป็นไฟเบอร์ครับเป็นเรซิน
อ่า ไฟเบอร์ หรือว่าเรซินนะครับ อ่า มี มีลงสีด้วยไหม
นี่ครับทำสีด้วยครับ
ทำสีเป็น เป็นสีแบบสีเดียวหรือว่า
เอา สีเดียวครับผม
สีเดียวเลย เป็น เป็นสีอะไร
สีโลหะครับ
สีของโลหะนะครับ โดยการตบใช่ไหม ตบสีให้มันดู
ใช่ครับ
ลักษณะคล้ายๆโลหะนะครับ เราเห็นจากข้างหน้านะครับ พระพิฆเนศก็จะมีแขนทั้งสี่นะครับ ซึ่งในแต่ละ ข้างก็จะถือสิ่งของที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นแขนข้างขวานะครับ ถืออะไรบิด
ถือถืองาที่หักครับแล้วก็
งาที่หักใช่ไหม แขนข้างบนจะถืออะไรนะครับ เป็นกลีใช่ไหม อ่า แขนขวาข้างบน แล้วก็ส่วนแขน ซ้ายข้างล่าง อันนี้จะเป็นอะไร
เป็นขนมครับ
อ่า เป็นขนม
แล้วก็มีเชือกครับ
อ่า อ่า ส่วนแขนซ้ายข้างบนก็จะเป็นเชือกนะครับ ยังเหลือส่วนไหนอีกที่จะต้องเพิ่มเติม
เหลือเหลือส่วนลายแล้วก็
รายละเอียดนะ
ใช่ครับ
อ่า ส่วนข้างบนนะครับ มี เพิ่มลายไทยบางส่วนนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดตรงมือนั้นตรงมือยังไม่เสร็จเรียบร้อย นะครับ กำหนดส่งวันไหนนี่
ยังไม่มีวันกำหนดส่งที่ชัดเจนครับผม
อ่ายังไม่มีนะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ทำไปจนเสร็จ
อ่า ส่วนฐานเดี๋ยวจะมีเพิ่มรายละเอียดอีกไหม
มีครับมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
มี ก็ตอนนี้ถ้าดูภาพรวมได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ภาพรวมตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะก็เหลือ หลักๆก็จะเป็นเพิ่มรายละเอียดนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
เพิ่ม ความเรียบร้อยนะครับ นี้เราก็อยู่กันกับพี่เมาลีนะครับพี่เมาลีซึ่งกำลังปั้น พระพิฆเนศนะครับ แต่จะเป็นขนาดที่มีขนาดเล็กเล็กกว่านะครับ เล็กกว่าของพี่เสกนะครับอยู่พอสมควร ตอนนี้ก็ค่อยๆกำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่มาลี
ประมาณ เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ การปั้นพระพิฆเนศองค์นี้
สนุกครับอาจารย์
สนุก
ครับได้ทดลองเป็นองค์แรกด้วยครับครั้งแรก การปั้นงานแนวนี้
รู้สึกมีความสงบนิ่งด้วยไหม
มีครับ ความสงบนิ่งความสุขการปั้นงาน
โดยส่วนตัวคือเราศรัทธาพระพิฆเนศด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วนี้จะปั้นเสร็จจะหล่อเป็นเทคนิคอะไร
น่าจะทองเหลืองครับ
ทองเหลือง
ครับ
นะหล่อเป็นองค์เล็กๆ
ครับ ไซส์เล็ก
ตอนนี้เหลือส่วนไหนบ้างที่ที่ยังไม่เสร็จ
ๆจะมีช่วงแขน
ช่วงแขน
ช่วงผ่า
ขาใส่รายละเอียดนะ
แล้วก็จะมีอาวุธ
อาวุธ
ครับ
อ่า แต่กล้ามเนื้ออะไรก็ดู เข้าโครงดูภาพรวมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
ครับ
อ่า ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะใช้ สมาธิสูง แล้วอ่าหล่อจะลงสีด้วยไหม
เอ่อยังไม่คิดถึงขั้นนั้นเลยครับอาจารย์
อ่ายังยังไม่คิดนะแต่ที่แน่แน่ๆก็คือหล่อทองเหลือง
ครับ ใช่
อ่าทองเหลืองก็อาจจะเป็นสีทองไหม สีทองเหลือง
น่าจะเป็นสีของทองเหลืองสีของวัสดุในตัว
อ่า เดี๋ยวติดตามผลงานตอนต่อไปนะครับว่าผลงานของพี่มาลีจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เอาใจช่วย สู้ๆ
เหมือนแบบพิธีเปิดเลยนะครับ
อื่นต่อไซเซ ยังพยายามปีนป่ายขึ้นมาอย่างไม่ระยอยน เขาจึงปล่อยที่ได้รับบาดเจ็บจากทรายระเบิด เมื่อลงรู้ว่าไม่อาจต่อต้านเจ้าลงนั่งกับพื้นอย่างเหน็ดเหนื่อย
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันกับอาจารย์อาวุธคันสอนนะครับซึ่งกำลังปั้น รูป portrait นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังปั้นรูป portrait นะครับ อยู่ เป็น ประเภทหนึ่งของงานประติมากรรมที่ ที่อยู่ในวิชาสาขาวิชาทัศนศิลป์นะครับเป็นรูปปั้นลอยตัว ภาพภาพบุคคลครึ่งตัวขึ้นไปนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก portrait นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการการขึ้นรูปด้วยดินเหนียวนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า เท่าของคนจริงนะครับคือคือขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า เท่า นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปเหมือนบุคคล นะครับสำคัญโดยโดยเรามีต้นแบบที่ที่ปั้นมาจากรูปถ่ายเพราะว่าบุคคลที่เป็นต้นแบบเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการขึ้นรูป ด้วยดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียวปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ขนาดขนาดที่เราปั้นเนี่ยนี่ก็คือการ ขึ้นรูปเป็นเป็นโครงสร้างของภาพรวมนะอยู่ในขั้นตอนการขึ้นรูปซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไป part ต่อไปก็จะจะมีความคืบหน้าซึ่งจะเหมือนบุคคลมากขึ้นนะครับมันก็จะเป็นบุคคลที่ที่เรารู้สึกว่า เอ่อมีมีความเหมือนความคล้ายใครอันนี้เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวขั้นตอนนี้เป็นการขึ้นรูปก่อนนะครับครับ
ก็จะเพิ่มรายละเอียดให้มีความเหมือน
อ่า ใช่ครับอันนี้มันเป็นโครงสร้างหรือเป็นภาพรวมนะครับคือเพราะว่าเพิ่งขึ้นรูปนะครับเพราะขึ้นรูปด้วยดินเหนียวยังไม่ลงไปถึงรายละเอียดที่ที่แกะเข้าไปให้เหมือนบุคคลที่เรากำลังปั้นนะครับขั้นตอนนี้ก็เป็นแค่แค่การขึ้นภาพรวมให้ให้เราเห็นรูปทรงสัดส่วนว่าเราต้องการขนาดเท่าไหร่ไซส์ประมาณไหนสัดส่วนถูกไหมใกล้เคียงกับบุคคลที่เรากำลังปั้นหรือเปล่านะครับอันนี้อันนี้เป็นขั้นตอนการขึ้นรูปอยู่ครับ
มากขึ้น โครงสร้าง
ก็เดี๋ยวรอติดตาม part part ต่อไปผลงานต่อไปในใน
ครับ
part หน้านะครับค่อยๆติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
Thank you ครับสวัสดีครับ